สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
หนูไปเที่ยวในดูแถวนี้นะ
อุ้ยกลัว
ในแต่มันมีมันมันมีมันมีมันมีกระจกด้วย
มีกระจกยังไง อ๋อ ที่เป็นสกายวอล์กเหรอคะ
ใช่
หนูเดินไหมล่ะ
เมื่อหนูไปจับไฟเมื่อกี้ไม่ชนเลยนะ
ไม่ชัดเลย
หนูหนูหนูว่าหนูหลงกัน
ลุงกันกับใคร
หลงกันกับพ่อเมื่อกี้อ่ะ
กับพ่อหรือกับลุง
กับลุงเมื่อกี้ หนูหาไปเจออีกไหนเลย
หาใครไม่เจอหาลุงเหรอคะ
ไม่หนูหนูหนูอยู่คนเดียวเนี่ยก็หนูไม่อยู่ไหนเนี่ย
ร้องไห้ไหมล่ะ โอ้เก่งจังเลย
ก็ไม่ร้องไห้เลยนะ
ไม่ร้องไห้เลยนะ แล้วกล้าเดินไหมกล้าเดินตรงกระจกไหมคะ
รถรถ เนี่ยรถ
เอาหลุดมือ เดี๋ยวเอาใหม่ให้ค่ะ เอาทิ้งเลยพี่โต้ เออ ทิ้งเลย เดี๋ยวไปเอาจับมือกันกับพี่โต้มันมีรถมันเดินมา
เอาเอาหนูจะเอาใหม่
เดี๋ยวเอาให้ค่ะเดี๋ยวไปถึงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไปถึงก่อน เดี๋ยวมันหล่นอีก จับมือกัน
อยู่ไหนอ่ะ
นี่อยู่ในนี้นี่ค่ะ เดี๋ยวอ้วนเอาให้ใหม่ถึงก่อน
ครับครับครับ
เอาข้ามมา แล้วไปเก็บสตรอเบอรี่เป็นยังไงบ้างคะ
แต่เก็บเมื่อกี้มันเน่าแล้วอ่ะ
เอามันเน่าเหรอ
มันเน่าเองเลยอ่ะไม่ได้กินเลย
ไม่ได้กินเลย หนูเก็บที่มันสุกเกินไปใช่ไหม แล้วสตรอเบอรี่อร่อยไหมคะ ฮะ สตรอเบอรี่อร่อยไหม เดินมาเดินมา เพื่อนเห็นผีเฟิร์ด มันเขิน แล้วแล้วไปเที่ยวเป็นยังไงบ้าง เล่าต่อสิคะ
หนูหนูหนูไปเที่ยวหนูไปเที่ยวในดูเทาบัว
อืม เก็บสตรอเบอรี่แล้วอะไรนะ
แล้วก็ไปเที่ยวไดโนเสาร์
กินเนื้อย่างไหม กินกินกินอะไรนะ เนื้อย่าง
ไม่มีเนื้อย่างอ่ะหนูได้กินไอติม
อ๋อ กินทะเออไม่ ได้ไปเจอทะเลหมอกไหม
ไม่มีเจอฮาเลเลย
ไม่ทะเลหมอกไหมไอ้ที่เป็นขาวๆน่ะหนูรู้จักไหม
ไม่รู้จัก
อ๋อไม่รู้จักเลย อืมพากันเสียของฝากไอ้ตัวเสียไปโรงเรียน นี่นี่ อันนี้เป็นมะขาม นี่พี่โตเอาใส่กระเป๋าไปเด้อ อันนี้เป็นมะขามค่ะ ไปเอาได้ก็เลือกเอา นี่อันนี้ นี่ นี่พี่โตจะเอาไปโรงเรียนถ้าเออเอาใส่กระเป๋าไว้บาทอันซุ่มมาใส่กับเก็บใส่ถุงคือเก่า
เขาแบ่งด้วยนะ
อ๋อขอแบ่งด้วยนะ โอเคค่ะ
แบ่งให้หนูด้วยนะ
แบ่งให้ลิตะเหรอคะ นั่นไงของพี่กินพี่กินแบ่งให้แล้ว ของพี่กินอยู่ข้างหลังค่ะ หนูจะเอาเหรอคะ แบ่งให้หนูด้วยเหรอคะ โอเคค่ะ แบ่งเอาเลย อ่าพี่โตเลือกเบิ้งที่ไหน บวย
มันหนูหล่น
เอามันหล่นอีกแล้ว เอาทิ้งเลยค่ะ ตรงนี้ คือเฮ็ดเฮียดีแท้
เฮ้ย
เอาหล่นอีกแล้ว เอาทิ้งเลยค่ะ เดี๋ยวพี่โตแกะให้ใหม่ หนู เฮ็ดเฮียสองสามอันเดียว
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ